ความจำเสื่อมก่อนวัย 50 ปี เต๊ะ ศตวรรษเปิดเผยอาการและการต่อสู้ที่น่าสนใจ ใครจะคิดได้ว่าดาราดังยุค 90 เต๊ะ ศตวรรษที่เคยเป็นพระเอกโด่งดังในโลกภาพยนตร์และซีรีส์ไต้หวันจีนกำลังต้องเผชิญกับโรคความจำเสื่อมในวัย 43 ปีอาการที่มาก่อนเวลาอันควร และนี่คือเรื่องราวที่เขาเปิดใจเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียร่วมกับครอบครัวภรรยาแจ็คกี้และลูกสาวน้องยาดาในรายการ โต๊ะหนูแหม่ม ช่องเวิร์กพอยต์หมายเลข 23 แต่ที่น่าสนใจคืออาการความจำเสื่อมของเต๊ะเริ่มต้นจากอะไร เขาบอกว่าเริ่มสงสัยตัวเองตั้งแต่อายุ 40 ปีที่รู้สึกว่าความจำเริ่มลดลงจากเดิมที่มีความจำดีมากหลังจากเคยป่วยซึมเศร้า 5 ปี แต่ที่น่าตกใจคืออาการเริ่มชัดเจนมากขึ้นเมื่ออายุ 43 ปี เมื่อเขาเริ่มจำชื่อคนและผลงานของคนอื่นไม่ได้ภรรยาของเขาเริ่มสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ เช่นการพูดติดขัดและใช้คำพูดที่ผิดปกติ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปอาการความจำเสื่อมไม่ได้เกิดขึ้นโดยทันที แต่มันมาพร้อมกับสัญญาณเตือนจากร่างกายเต๊ะ เผยว่าเขาเริ่มงงกับชื่อของช่างที่เข้ามาทำบ้าน และภรรยาของเขาต้องชี้แจงให้เขาเข้าใจ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขาควรไปพบแพทย์ จุดที่อาจก่อให้เกิดการโต้แย้ง เมื่อไปพบแพทย์เต๊ะต้องทำการทดสอบความจำและผลทดสอบบ่งบอกว่าเขามีปัญหาในการจดจำสิ่งที่ควรจะรู้เช่นการเขียนตัวเลขในนาฬิกา ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่ากังวลหลังจากทราบผลเต๊ะกล่าวว่าเขารู้สึกตกใจ แต่ก็พร้อมที่จะรับมือกับปัญหาโดยเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนการทานอาหารและการรับประทานยา คำถามที่ท้าทายความจำเสื่อมสามารถหายได้หรือไม่ แต่กล่าวว่ามีโอกาสที่จะหายได้เพราะสมองของเขายังไม่ตาย แต่ต้องอาศัยการดูแลที่ถูกต้องและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นข้อคำถามที่น่าสนใจว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะช่วยให้เขาฟื้นฟูความจำกลับมาหรือไม่ สุดท้ายเรื่องราวของเต๊ะ ศตวรรษเป็นการเตือนให้เรารู้ว่าความจำเสื่อมสามารถเกิดขึ้นกับใครๆได้แม้ แต่คนที่ดูแข็งแรงและมีสุขภาพดีการสังเกตอาการและการรับมือที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและคำถามที่เหลืออยู่คือเราจะดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างไร เพื่อป้องกันอาการความจำเสื่อมในอนาคต